นะครับ ผมหิวครับ
หิวเหรอ อ่ะ เอาของน้าไปกินก่อนนะให้
เฮ้ย อะไรอ่ะก๋วยเตี๋ยวนี้มันต้องเป็นของฉันไม่ใช่เหรอทำไมเอาให้เด็กเนี่ย ฉันไปซื้อของแป๊บเดียวอะทำไมอะ
ใจเย็นนะคะ เดี๋ยวรีบทำให้ใหม่ค่ะ
ฮะทำไม เสียเวลาไม่กินละ เอาตังค์คืนมา เร็วๆ
ขอโทษด้วยนะคะ เอา รออะไรล่ะ ไปนั่งกินไป ไปเถอะน้าไม่คิดตังค์หรอก อร่อยหรือไม่อร่อยก็บอกน้าด้วยนะ
เฮ้ยแอร์ ขายดีๆไม่ชอบชอบทำบุญเหรอ นี่รอนานมากแล้วเนี่ย
เดี๋ยวทำให้
น้ำมาเป็นแม่ของผมได้ไหม พ่อผมยังโสด แถมเป็นคนดีมากๆเลยนะครับ ผมอยากให้คุณน้ำมาเป็นแม่ผมครับ
เฮ้ยเด็กนี่พูดจาอะไรวะไร้สาระว่ะไปไหนก็ไปเลยไหมแอร์มึงทำตัวอย่างงี้ไงผัวเลยขอหย่า ไม่กินแม่งละ
เฮ้ย เอฟ เอฟ
พ่อครับ ผมอยากได้นะคนขายก๋วยเตี๋ยวมาเป็นแม่ครับ
ทรัพย์สินทั้งหมดที่ผมไปให้คุณก่อนหน้าเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ ต้องรอให้ลูกของเราอายุครบ18ก่อนถึงจะใช้ได้ และเงินทั้งหมดที่ผมเป็นคนหามา ผมจะให้แคนดี้คนเดียว ผมไม่มีทางให้คุณเอาเงินไปให้ผู้ชายที่ไหนใช้หรอก แต่ถ้าคุณอยากสู้กับผมในศาลก็ได้นะ เวลาผมเหลือเยอะ
ฉันเลี้ยงลูกอย่างเดียว ไม่มีเงินไม่มีความรู้ที่จะไปสู้ในศาลกับคุณหรอกนะ คุณนี่มันเหลี่ยมเยอะจริงๆเนาะ
ก็ต้องเหลี่ยมอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากคืนดีกันก็ได้นะ ทุกอย่างจะได้เหมือนเดิม
แล้วแฟนเก่าคุณล่ะ
ที่รักคะ คืนนี้เราไปเปิดห้องฉลองกันสักคืนดีไหมคะ
นี่หยก คุณจะลงมาทำไมเนี่ย ไปรอผมในรถเดี๋ยวนี้เลย
คุณน้าครับ ผมพาพ่อมาแล้วครับ
นี่มันเด็กที่มาขอก๋วยเตี๋ยวเรากินเมื่อวันก่อนนี่
คุณน้าครับ ผมชื่อบัตเทอร์ นี่เป็นพ่อผมชื่อเทนครับ เขาเป็นคนเย็นชา แต่ใจดีมาก หล่อด้วย ไม่นอกใจแน่นอนครับ พ่อของผมเป็นคนรวยที่สุดในจังหวัดนี้น้าคนนี้ น่าจะชอบพ่อของผมนะ พ่อพูดเลยหน่อยสิ กว่าผมจะหาแม่ได้คนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
พอดีว่าลูกชายผมก็ชอบคุณมากครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ติดอะไรเนี่ย เรามาจดทะเบียนสมรสกันไหมครับ ผมรีบ
คุณน้าคนสวยครับ คุณน้าก็ตอบตกลงเลยสิครับ พ่อผมดีกับน้าแน่นอน
นี่แอร์ มันเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
พอดีว่าตอนบาเทอร์เขาคลอดออกมา แม่เขาก็จากไปเลยครับ
เด็กคนนี้ไม่มีแม่งั้นเหรอ น่าสงสารจริงๆเลย โอเคค่ะ